การลงทุนเนี่ยมันเป็นกรณีซึ่ง เราต้องแต่งตัวแหละ พื้นที่ของ อี อี ซี ทั้งหมดต้องมีการแต่งตัวให้เหมาะสำหรับการลงทุนเข้ามา ในการแต่งตัวเนี่ยเราต้องดูที่ดินให้เหมาะ นะครับดูสาธารณูปโภคดูโครงสร้างพื้นฐานดูแรงงานนี่ในการทำเพื่อรองรับการลงทุนเนี่ยแต่จริงๆแล้วพื้นที่ชุมชนได้ด้วยนะ อย่างเช่นในการเตรียมสาธารณูปโภคอย่างที่เราพูดถึงในเรื่องของการมีรถไฟความเร็วสูง การมีสนามบิน การมีท่าเรือ จริงๆแล้วมันเป็นการรองรับได้ทั่วไปเลย แล้วการการมีประตูในลักษณะนี้มันใช้ได้ทั้งประเทศนะงั้นประชาชนในพื้นที่จากการที่เราทำไว้เตรียมรับนักลงทุนให้ดูว่าเขาตัดสินใจของเราว่ามีมีของเพียงพอได้หมายความว่าทุกอย่างให้กับนักลงทุนคนเดียว เราให้กับคนไทยแล้วทั้งหมดใช้ด้วยกันได้หมด ในการลงทุนที่เข้ามาเนี่ยในในรอบแรกอย่าง อย่างที่เข้ามาอุตสาหกรรมอย่างเช่น สมมติว่าจะมาลงทุนที่เกี่ยวกับเรื่องทำ ทำสมมติเซมิคอนดักเตอร์เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับ การมีอุตสาหกรรมในประเทศพวกนี้มันก็จะทำให้คนในพื้นที่มีอุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามา งั้นคนในพื้นที่ก็ต้องอาจจะต้องมีการศึกษาการเรียนรู้ หรืออาจจะต้องมีการตั้งสถาบันการศึกษาในพื้นที่เนี่ยเพื่อจะรองรับอุตสาหกรรมเนี้ยนะครับมาเพราะฉะนั้นคนในพื้นที่รอบแรกจะได้เรื่องของการมีโรงเรียนดีๆ มีมหาลัยดีๆ มีอาชีวะดีๆ ที่เปิดสอนอุตสาหกรรมใหม่อยู่ในพื้นที่ เมื่อมีโรงเรียนมีแล้วเนี่ยมันสิ่งตามมาคือมีงาน นะครับพอมีงานไปปุ๊บเนี่ยพอมีงานปุ๊บก็มีสถานที่ทำงานอยู่ใกล้ๆบ้าน คนก็สามารถเรียนใกล้บ้านทำงานใกล้บ้าน แล้วก็ใช้ชีวิตใกล้ๆบ้านได้ อันนี้เป็นมุมที่เกิดจากตัวอุตสาหกรรม เติมเข้ามาในระบบครับแต่จริงๆแล้วคนในพื้นที่เอง เราอาจจะไม่ได้ทำงานในโรงงานทุกคนหรอกฮะ นะครับการที่มี demand เข้ามาในอุตสาหกรรมก็ทำให้คนต้องมีการใช้การจ่ายงั้นคนที่ที่จะได้ประโยชน์จากการลงทุนที่มีโรงงานมาตั้งในบ้านเขาอาจจะขายข้าวแกงขายขนม มีบริการอื่นๆนวดแผนโบราณเสริมสวยอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อช่วยให้ให้เกิดรองรับคนที่มาทำงานด้วยงั้นการการเปิดการลงทุนไม่ใช่การเปิดให้เกิดโรงงานอย่างเดียวนะครับแต่การเป็นการเปิดให้คนที่มาทำงานอยู่ไปด้วยงั้นพื้นที่และชุมชนเนี่ยจะได้ประโยชน์จาก service ที่เกิดขึ้นพูดง่ายๆคือพื้นที่อาจจะเดิมที่อาจจะเป็น เป็นพื้นที่ทำเกษตรอยู่นะครับหรือเป็นพื้นที่ว่างๆอยู่แต่เมื่อมีการคนไปทำโรงงานมันเป็นกิจกรรม เกิดขึ้นมาจากการมีงานมีการจ้างในพื้นที่ชุมชนก็จะมีมีการขับเคลื่อนตัวทุกอย่างมันก็จะมีมีการดำเนินการต่อไป คราวนี้สิ่งที่สำนักงานเราพยายามจะทำอยู่ คือเราพยายามจะบอก คนในพื้นที่ชุมชนว่าอะไรจะมา เพื่อให้เขารู้ว่าคนที่จะมาจะมีมีการจ้างงานสักเท่าไหร่ จะมีถ้าเกิดเป็นกรณีมีความจำเป็นอาจจะมีการ training คนมาอยู่ใกล้ๆโรงงานเนี่ยอย่างเช่นในเรื่อง สถานที่พักเรื่องอาหารการกินหรือการเรื่องที่สถานที่ที่คนมาใช้วันหยุดที่ไม่ทำงานพวกนี้เราจะพยายามจะให้ท้องถิ่นได้รู้ เขาได้เตรียมรับมือว่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาอันนี้จะเป็นตัวการเชื่อมโยงที่เราอยากให้พื้นที่ชุมชนได้ประโยชน์จากการลงทุนแต่จริงๆแล้วผมอยากจะให้พื้นที่เนี่ยสามารถจะเอาของตัวเองเข้าไปในโรงงานด้วยนะครับมันก็จะเป็นกรณีซึ่งการเติบโตจะเกิดสองทางคือจากโรงงานสู่พื้นที่ชุมชนแล้วก็จากพื้นที่ชุมชนเข้าไปสู่โรงงาน ในมิติของพื้นที่ชุมชนนะครับเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ อี อี ซี ดูแลเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมสมัยใหม่ เป็นการดึงนวัตกรรมไปดึงความรู้เทคโนโลยีซึ่ง เริ่มที่จะเป็นฐานสำหรับการเติบโตต่อไปมาในอนาคตมากขึ้น ที่ อี อี ซี ดูดึงแล้วก็พยายามจีบคนอื่นเข้ามาเนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมซึ่งทุกคนอยากให้มีอยู่ในพื้นที่เราถึงต้องแข่งกันเยอะหน่อยงั้นในในพื้นที่นี้จะทำให้ ในคนในพื้นที่ อี อี ซี เนี่ยจะได้ เป็นคนที่ได้รับอุตสาหกรรมซึ่งซึ่งจะแตกต่างกับยุคเดิมของ Eastern Seaboard ซึ่งเป็นเน้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ แต่อุตสาหกรรมที่มาในมิตินี้เป็นอุตสาหกรรมที่จริงๆแล้วอาจจะเล็กลง นะครับแล้วก็ไม่มีประเด็นที่เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมมากนักนะครับเพราะเป็นอุตสาหกรรมที่เน้นเรื่องสีเขียวเรื่องบริการเรื่องของการเอาแปลงแปลงจากชีวภาพแทนสารเคมีอะไรพวกนี้พวกนี้มันจะทำให้อุตสาหกรรมกับพื้นที่อยู่ด้วยกันได้มากขึ้นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมมันจะน้อยลงและมีโอกาสที่เราจะใช้ คนที่อยู่ในประเทศหรือ supply chain ที่อยู่ในประเทศไปใช้ได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทของพื้นที่ชุมชนเนี่ยจะเป็นบทบาททั้งในเชิงเป็นเจ้าของบ้านที่ดี ในการให้เขามาทำงาน นะครับแต่จริงๆแล้วบทบาทต่อไปก็คือเป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะส่งเสริมในการที่ให้คนที่เข้ามาสามารถจะอยู่ได้สบายได้อยู่ได้กินได้ใช้ได้เที่ยวนะครับงั้นเป็นมิติที่อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นลักษณะที่เหมือนโรงงานนะครับแต่เป็นเรื่องของการอำนวยความสุขให้ชีวิตของคนมาทำงานมีความสุขซึ่งอันนี้ผมคิดว่าประเทศไทยเราเราทำได้ดีและผมอยากให้คนในพื้นที่ อี ซี สามจังหวัดเป็นเจ้าบ้านที่ดีและเป็นผู้บริการที่ดีเราจะได้รวยไปด้วยกันกับโรงงานครับ